ในระหว่างที่เรากำลังนั่งรอเรือนะคะ อ่ะพี่จะมาเล่าถึงความเป็นมาของ คำที่ชื่อว่า Vierwaldstättersee นะคะ ในระหว่างที่เรากำลังนั่งรอเรือนะคะ อ่ะพี่จะมาเล่าถึงความเป็นมาของ คำที่ชื่อว่า Vierwaldstättersee นะคะ Vier นั่นก็คือ 4 แปลหมายว่าหมายเลข4 Wald ก็คือป่านะคะ Städtesee นะคะก็คือทะเลสาบตรงนี้นี่เองนะคะ นั่นก็คือทะเลเนี้ย ทะเลสาบมันเนี้ยนะคะก็ จะเป็นการมาบรรจบกันของ4รัฐด้วยกันนั่นคือรัฐอูรีรัฐสวีส รัฐอุนเตอร์วานเดนและก็ Luzern นะคะนั่นคือ4ป่า4ภูเขานี้นะคะที่มาบรรจบกันอยู่ตรงทะเลสาบนี้เขาก็เลยเรียกว่าVierwaldstättersee นั่นเองนะคะ ซึ่งจากพี่ดูจากGoogle นะคะ ก็ดูแล้วคือ ทะเลสาบนี้นะคะมีความลึก ที่สุดนะลึกวัดจากจุดที่ลึกที่สุดนะคะอยู่ประมาณ104 เมตรด้วยกันนะคะ แล้วก็ วัดจากความยาวของขอบฝั่งของทะเลสาบเนี่ยก็จะยาวอยู่ประมาณ143 กิโลเมตรนะคะถ้าวัดจาก บ้านพี่เนาะจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ใช่ไหมจาก Flüelen ไปนะคะจนถึง ลูแซนนะคะคิดว่าประมาณ 143.7 กิโลเมตรด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะก็ เป็นวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งคนอาจจะดูน้อยนิดนึงนะ คนแทบไม่มีเลยเนาะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงหน้า high season ซึ่ง จุดตรงเนี้ย จุดตรงขึ้นเรือตรงเนี้ยนะคะ เขาจะมีบริการ เป็นเรือสำหรับนักท่องเที่ยว มันยังไม่ถึงช่วง เทศกาล high season นะคะ ซึ่งจะเริ่มเปิดกลางเดือนนี้นะคะ เดือน April หรือเดือนเมษายนนี้นะคะ เรือลำนั้นนะคะ เรือสำหรับบริการนักท่องเที่ยว คือจะมีเรือเยอะกว่านี้นะคะ ก็จะเริ่มให้บริการตอนกลางเดือนนั่นเองค่ะ แต่ช่วงนี้ ก็จะเป็นเรือเหมือนเรือประจำทางนะคะ ที่ให้บริการประชาชนคนที่อยู่ที่เนี่ยนะคะ ไว้สำหรับ เดินทางไปยังหมู่บ้าน ต่างๆ โดยที่ เขาไม่ต้องใช้รถนะคะ ซึ่งหมู่บ้านฝั่งทางด้านนู้นนะคะ คือบางที่บางจุดอ่ะมันก็ไม่สามารถมันก็ไปรถได้แต่ว่ามันต้องอ้อมไปคะอ้อมภูเขาอ้อมชายฝั่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้านั่งเรืออย่างเงี้ยมันก็จะดูแค่ข้ามฟากเอง ก็คือจะดูใกล้สำหรับประชาชนคนที่เนี่ยในการใช้บริการ ในการใช้ระบบสาธารณะ ขนส่งของประเทศ Switzerland นั่นเองนะคะ
นั่นก็เลยบ่เบิ่งว่าอิหยัง
คุณแม่ทานข้าวเที่ยงนะคะบนเรือสำราญ
กินขนมทั้งเมียได้นี่เด้อ
ใช่ สำหรับในทริปนี้นะคะ ทุกคนคือเรานั่งเรือจาก Flüelen นะคะ ไปลง Brunnen นะคะ แล้วขากลับเราจะนั่งรถไฟจาก Brunnen นะคะ ไปที่ Flüelen นะคะ หิวแล้วคุณแม่
Unser nächster Halt, our next stop, Rütli, Station Rütli. Unser nächster Halt, our next stop, Brunnen, Station Brunnen. Hier besteht
ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ station ที่เราจะลงแล้วนะคะ
Schönen Nachmittag. Merci. Wieder schauen, merci.
Ade.
Ade miteinander. Schönen Nachmittag. Ade miteinander.
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเมือง Brunnen แล้วนะคะ เมือง Brunnen เมือง Brunnen นะคะ เป็นเมืองต่างพักตากอากาศ ริมทะเลสาบของสวิส เลยนะ เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่แบบนิยมเลย ของนักท่องเที่ยว
เอาสิว่าพ่อใหญ่ผู้นี้ปิดปากสงสัยเป็นโรคโควิดบ่ คือปิดปากสิว่าจังได๋
หอลูแซนเมืองเขาไป
จักมันไปแก้ไม้ลักไม้ผู้ใดเต็มรถหาขายพะนังว่า
อืม
มันสิบ่ไม้อยู่ตารางนั่นน่ะนำแน่ คิดว่านะ โอ้นกมันง่อยตีน แล้ว แม่ก็คือหัวรถ ที่ คือบอก
ตอนนี้พวกเรากำลังเดินอยู่ในเมืองของ Brunnen นะคะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์พอดีนะคะทุกคนก็เลย ร้านรวงก็เลยไม่ค่อยเปิดกัน
เป็นวันอาทิตย์
เป็นวันอาทิตย์ ประเทศ Switzerland นะคะวันอาทิตย์คือ ร้านอาหารก็คงจะเปิดเป็นบางร้านแต่พวกร้านช้อปปิ้งต่างๆนี่คือจะปิดเลย
ปิดเหมือด
ปิดหมดเลยนะคะ
เอาไปอย่าง
โอ้ยมีร้านเคบับด้วยอยากกินเคบับ
ร้านอาหารคงจะปิดหมด
พิซซ่าเคบับ
ตอนนี้กำลังเอาใน ต้นไม้ นี้
โอ้ยตึกน่ารักเนาะแม่เนาะ
อืม นี่มันก็ได้กินจั่งซี้ล่ะโอ้ยมันไข่ตัวน่ะ เดี๋ยวกินลงไป
เฮ้ยตายนางมีลูกค่ะทุกคน นางฟักไข่ โอ้ยมีหลายฟองแล้วน่ะ
อืม
ดีใจด้วยนะ congratulations ค่ะคุณ ได้ลูก
โอ้มันสิหาไข่หม้องซี้
มีไข่ละ
โอ้มัน
ทุกคนเดินมานะคะเรามาเจอหงส์คู่หนึ่งค่ะนางกำลังออกไข่เธอไม่ใช่นางกำลังออกไข่นางออกไข่แล้ว ไข่นางมีกี่ฟองแม่ 1 2 3 4
10 10 9 9ฟอง
5 6 7 8 9 ฟองทุกคน งวดนี้
90
92 092 เต็มเต็มเมื่อกี้เดินมาเจอหงคู่หนึ่งกำลังฟักไข่อยู่เธอแล้วก็น่ารักน่ารักเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
น่ารักเชียวนะคะ
มีฟอง
มีทั้งหมด 9มีไข่9ฟอง
มีไข่เก้าฟอง
นะคะ
ผัวกับเมียก็เฝ้ากันอยู่หั่นล่ะ
ได้แล้วงวดนี้เธอ092
920
920โอ้ย ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่พาคุณแม่นะคะไปล่องเรือ มาลงเมือง Brunnen นะคะตอนนี้กำลังจะเดินไปสถานีรถไฟเพื่อนั่งรถไฟกลับ ไปยังบ้านนะคะ วันนี้ก็ เป็นทริปสั้นๆนะคะพาคุณแม่เที่ยวเนาะ แล้วยังไงนะคะก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้พี่เจและคุณแม่ด้วยนะคะไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะวันนี้ลาก่อนไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย